ลุงครับเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
คือว่าผมจะยูเทิร์น
ครับ
กลับตอนนี้ผมก็มองแล้วว่ามันไกลมาก
ครับ
มอเตอร์ไซค์ ไม่คิดว่ามันไว พอผมขยับมาหน่อยก็
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ผมก็มามองรถทาง
ใช่ครับรู้แล้วผู้ชายด้วย
ทางตรง
ครับ
ไม่เป็นไรผู้ชาย
ทางนี้
อืม
ทางนี้ผมมองแล้วว่ามันไกลผมก็
ตรงนี้หน่อยเองผู้ชายรู้ผู้หญิง
มัวมองมองทางซ้าย
รู้รู้แล้ว
ครับ
พอหันมาอีกทีเขาตุ้มใส่ผมก็
ไม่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 
อืม
เบรกตกใจ
ครับ
แล้วผมก็
ผมเลยมาดูไงว่าเออ
รถมันก็
ยายเป็นไรเปล่า
พอเห็นกาผมก็เอารถเข้าข้างแล้วผมก็รีบลงไปดูเ
เพิ่งจะกินข้าว
อื
ขา
ม ครับ ตอนนั้นอาการผู้บาดเจ็บที่เราลงไปดูเป็นไงบ้างครับลุง
เขาก็ คือว่าผู้หญิงคนซ้อนอ่ะ
ครับ
เขาบาดเจ็บเยอะ
อืม
เลือดออก
ไม่เป็นไร
อืม
ที่หัวผู้ชายก็
ครับ
ผู้ชายก็ยัง
ครับ แล้วรถกระบะอีกสองคันที่ที่ชนกันนะครับ
ยัง
ที่ชนอันนั้นคือเขาเบรก
อืม
คันนี้เขาเบรกพอเกิดอุบัติเหตุคันหน้าก็เบรกและคันหลังเขา
ครับ
ก็ชน
เบรกไม่ทันเขาก็เลย
อ๋อเขาก็เลยมาชนท้ายเรา
ไม่ไม่ชนท้ายคันนู้น
อ๋อ มาชนท้ายกันเอง คือเขาเบรกเห็นเห็นเกิดเห็นเกิดอุบัติเหตุก็เลยเบรกใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนั้น
ของผมเลยโดนแต่
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
ครับ
ไม่เป็นไร
อืม ตอนนั้น ตอนนั้นลุงกำลังทำอะไรอยู่อะครับ ถึงกลับรถ
ก็ผมทานข้าวอิ่มแล้วผมไปซื้อของแมคโครมาผมก็มาทานข้าวอิ่มแล้วผมก็จะกลับประจิน
ครับ อ๋อ เราก็กำลังจะกลับ อ๋อ ครับ
ผมก็จะยูเทิร์นกลับจะเลี้ยวกลับ
ครับ
ไม่เป็นไรหลานผม
มันไม่มีรถแล้วมอเตอร์ไซค์มันก็ไกล
ผมเลยมาดู
ครับ
ไกลแต่นี้ผมก็ชะลอชะลอมองรถฝั่ง
ครับ
ฝั่งฝั่งฝั่งอันนี้
อืม
พอหันมาอีกทีนึงเขาตุ้มผมก็
ก็ชนเลย
เอ๊ะผมมองว่ามันไกลนะ
ครับ
ไกลว่าผมเนี่ยถ้าถ้าทางนี้นั่น
ครับ อืม
ผมก็
ครับ ขอบคุณครับ ลุงชื่อจริงชื่ออะไรอะครับ
สมรักพันศิริ
นาย นายสมรักพันศรีใช่ไหมครับ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
หกสิบหก
สิบหก ขอบคุณครับ